เอาละครับผมสวัสดีครับทุกคนอยู่กันใน map คุณครูบอบบี้นะครับอยู่กันใน map Roblox นั่นเองก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับมาดูกันว่าเราจะออกจากโรงเรียนนี้ได้อย่างไรกันบ้างมาดูกันเลยฮ่าฮ่าฮ่า นี่เปิดมาถึงแล้วอยู่ในห้องเรียนนะครับทุกคนข้างนอกมีหินมีต้นไม้โอ้โหแสงสีสวยสุดๆจริงๆเลย ฟืบข้างหลังเป็นตู้ตู้นี้เปิดได้ไหมเนี่ยไม่ได้เลยมีหนังสือเต็มไปหมดเลยทุกคน วิคุณครูบอบบี้ตัวอ้วนจริงๆเลยอ้วนลงพุงด้วยนะเนี่ย ดูสินอนกลนซะโอ้โห แย่จริงๆเลยมาสอนหรือมาหลับเนี่ยฟึบฟึบ กระโดดขึ้นไปข้างบนนะครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคเปิดได้แล้วโหดูรูปคุณครู ฟันหล่อด้วยนะครับทุกคนสงสัยจะมีอายุเยอะแล้ว <laughs> ฮ่า ตรงนี้เป็นชั้นหนังสือนะครับโอ้หนังสือเต็มไปหมดเลย ข้างหน้าเป็นเลเซอร์สินะเนี่ย เราต้องกดปุ่มนะครับผมโอ้ไฟดับทุกคน ไฟดับนะครับตรงนี้วิ่งไป มีตามมาไหมโอเคไม่มีตามมานะครับ ดีเลยอย่างเงี้ยสบายใจโจ๋เลยห้องน้ำเปิดห้องแรกโอ้ไม่รู้ว่าจะเจอคนขี้อยู่หรือเปล่านะครับทุกคน <laughs> ฟืบหล่นลงมาข้างล่างโอเคกดปุ่มตรงนี้นะครับ จึ๊บ ตรงนี้โดดไปจึง ฟึงตรงนี้ลอยตัวฟู ฟุ้งอุ้ยเกือบร่วงนะเนี่ยตกใจเหมือนกัน มาตามท่อหล่อเท่กันเลยดีกว่าทุกคนไต่ตามท่อไปเลยยังกับหนูแน่ ฟืบ โอ้กระโดดจึงเรียบร้อยทุกคนผ่านไปได้แล้ว ฟืบ เรียบร้อยตรงนี้เป็นหนังสือโอเคมีคนวางหนังสือไว้ตรงนี้ด้วยใครมาเรียนตรงนี้ล่ะเนี่ยฮ่าฮ่าสงสัยโดดเรียนมาเรียนแน่เลย ฟืบโอเคเราเข้าท่อสวัสดีครับเพื่อนตัวระวิบระยับเลยนะเพื่อน ระยิบระยับเลยนะเท่จริงๆเลยไปวิ่งไปกับข้าไหมล่ะเธอไปกับข้าไหม เมินเราซะงั้น <laughs> เมินเราเฉยไม่เป็นไรเราโดนเมินจนชินแล้ว ตรงนี้เปิดออกมาโอ้ เป็นห้องเปล่าๆนะครับทุกคน มีอะไรมาปิดประตูเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้ ตรงนี้กดสวิตช์นะครับ ปึ้งเรียบร้อยคุณครูบอบบี้อย่าไล่ผมนะครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยผมจะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะครับเฮ้ยเรียบร้อยโดนเลยแอะ เอาใหม่นะครับทุกคนโอ้คุณครูบอบบี้ อย่าพึ่งซีคุณครูยังไม่ได้กดปุ่มเลยเอาทำไมมาไล่อย่างนี้ล่ะ ตามติดตูดจริงๆเลยคุณครู โหดจริงๆแหละฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าคุณครูหงายท้องไปเลยหงายท้องหงายไส้ไปเลยนะครับจึ๊บโอ้ตรงนี้เป็นให้เรากระโดดจึง ขึ้นมาได้ ตรงนี้ก็กระโดดอีกจึง ฟืบโอ้ดีเลยอย่างเงี้ยตรงนี้ให้ไต่ขึ้นไปตามทางสินะเนี่ยไต่ขึ้นมาเลยตามทางจึ๊บ ฟืบอึ๊บ นี่ เรียบร้อยทุกคนตรงนี้โหนโหยโยโย ฟืบ เอ้ยกิ้งเฉย ลุกขึ้นมาแล้วโอเค ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย library ห้องสมุดโอ้ ใช่หรือเปล่าตรงนี้กระโดดจึง โอเคทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดท่อ เราเข้ามาในท่ออีกครั้ง ฟืบหล่นลงมาโอ้โหท่อนี้มันช่างยาวจริงๆเลยนะเนี่ย มาเจอห้องใต้ดินต่อเลยนะครับทุกคน อยู่ในห้องใต้ดินข้างล่างเป็นโอ้โหหนามแหลมนะครับระวังนะครับทุกคน ฟืบจึ๊บโอ้หนามแหลมตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยให้เราหากุญแจเหรอ ชึบปีนขึ้นไปเปิดโอเคจัดไปนะครับฟืบฟืบ โอเคไปตามท่อเลยต้องไปหากุญแจมาเปิดประตู โอเคแล้วกุญแจเราต้องหาอีกสินะเนี่ย ปึ้งได้กุญแจมาแล้ว เก็บกุญแจมาในห้องแคบๆเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็กลับไปทางเดิมเพื่อเปิดประตูนะครับ ยูฮูเปิดประตูกันเลยดีกว่า ฟึง ฟึง เรียบร้อยประตูเปิดแล้วตรงนี้เป็นอะไรโอ้มีลูกบอลยักษ์ด้วยทุกคนค่อยๆกลิ้งมา ระวังนะครับไปเลยจ้าจืดจืดจืดคุณครู จะมีคุณครูโผล่มาไหมเนี่ยตรงนี้ นอกจากลูกบอลแล้วก็ยังมีคุณครูน่ากลัวจริงๆแบบนี้ จืดโอ้ลูกบอลค่อยๆกลิ้งมานะครับไม่เร็วเท่าไหร่ถือว่าดีเราจะได้มีเวลาตั้งหลักตั้งฐานได้นะครับกระโดดฟืบโอ้ขึ้นมาตรงนี้เป็นลิฟต์เหรอนี่ จัดไปกดลิฟต์เลยฟึ่ง ลอยตัวขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน ลอยตัวจึ๊บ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 อึ๊บ เปิดออกมาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอีกแล้ว อย่าบอกนะว่าตรงนี้จะเป็นที่วิ่งไวของเราเนี่ยพร้อมแล้วไปกันเลยฟืดชึบ ชึบ ฟิว ลอยตัวนะครับจึ๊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 บฮึบ โดดฟิว โอ้จังหวะดีจังหวะดีโอเค ลอยตัวเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ข้างล่างเป็นหุบเหวดำมืด สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะครับ ทุกคนระวังนะ ตกลงไปน่ากลัวนะครับ โดดจึง โอเค เปิดพิ้ว ไปเลยตามทาง จุดเปิดปึ้ง เรียบร้อย ตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ย ฟืบดำน้ำอึบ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 ระวังระวังอึบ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 ลอยตัวขึ้นไปอึบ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  ค่อยโล่งใจหน่อยนะครับ ฟืบตรงนี้กระโดดจึง ระวังระวังมันมีของแหลม ตรงนี้หล่นลงไปข้างล่างอึบชึบโอ้ดำน้ำอีกแล้วอึบอึบอึบเฮ้ย โอเคมีท่อให้เราเปิดไปนะครับเปิดไปฟึ่ง ดูรอบๆก่อนดีกว่ามีอะไรบ้าง มีคบเพลิงมีสระว่ายน้ำโอเคตรงนี้คงไม่น่าจะมีอะไรสำคัญนะครับไปกันเลยดีกว่า ฟึบเข้าท่อมาอีกแล้วหล่อเท่จริงๆตัวเราเนี่ย ฟึบโอ้หล่นลงมาโอเคทุกคนคิดว่าคงจะถึงจุดจบกันแล้วสินะเนี่ยไม่มีใครวิ่งตามเราโอเคถือว่าดีนะครับ โอเคนะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับยูฮู